ผมสวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ครับอยู่นาบ่าวหยองครับกักโตสิบสี่มือครับอยู่นาบ่าวหยอง ทางปุ่นบ่าวหยองเห็ดกับเขาครับทางนี้โอ้สั่งโม
เบ็ดครับเบ็ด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 ครับผม
เห็ดเบ็ด โอ้
เพิ่มครับเพิ่มเพิ่มจำนวนเบ็ดครับ
โอ้ โอ้ โอ้เพิ่มจำนวนเบ็ด
ครับผม
นี่อันนี้ก็เห็ดเพิ่มขึ้นมาอีกครับเดี๋ยวใส่เบ็ดนี่ได้ ใส่เบ็ดกินอยู่หน้าเลยนะครับสิบสี่มือครับกักโตครับเดี๋ยวมาเบิ่งบ่าวหยองทางนี้ครับ กักตัวสิบสี่มืออุ้ยเห็นยังบ่าวหยองอู้กินหอมกินหอมฮะ
ป้ามันติดเบ็ด ป้าป้าติดเบ็ด
โอ้ย โอ้ย
ป้าติดเบ็ด
ใส่เบ็ดเลยมือขึ้นนี่บ่
แม่นี่นี่ป้านี่แหละติดเบ็ด
โอ้โห ผัดปลากระป๋องครับพี่น้อง สูตรลูกทุ่งลูกทุ่ง
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราปลากระป๋องครับ
ครับผม โอ้ครับ
โอ้กักตัวสิบสี่มือนี่ สมุนไอ้เอ้ย
นี่
อันนี้อีหยัง
ปลาใส่เบ็ด
โอ้นี่ปลาใส่เบ็ดได้
ครับผม ต้ม
สองสองตัวนะหายไปตัวหนึ่ง
สองสองสองตัวเอาเอาเน้นน้ำใส่น้ำหลายๆเอาผม
นี่น้ำโอนนะสดน้ำเอาพี่น้อง กักตัวสิบสี่มืออยู่นาบ่าวหยองครับก็คือต้องหาใส่เบ็ดกินกันแหละครับพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดงโออยู่ทงนาบ่แม่นอยู่ป่า
อืม
อันนี้คืออาหารหลักเขาให้มาครับ
เอา ย่างกี่บ่
เขาบริจาคมา
บ่แม่นใส่เบ็ดไอ้
ฮะ ใส่เบ็ดได้โอ้เอาเอาเอา
นี่ไปหาว่าเขา
อาครับพี่น้องช่วงนี้โควิดกันระบาดกันรักษาเนื้อรักษาตัวกันครับ
หากินแต่น้ำแข็ง
นี่ครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งผัด
โอ้โห
เบิ่งกระทะนี่ ผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้วครับ
ครับผม
ผัดปลากระป๋องเนาะผัดกะเพราเนาะ
เออเฮ้ย
อืม บ่าวหยอง เดี๋ยว ถ้าบ่มีอันนี้กันนี่แหละครับวานแหในสระครับถ้าบ่มี อาหาร <laughs> บ่มีกับข้าวนี่นี่นี่วานสระในเอ้ยวานปลาในสระตัวนี้บ่าวหยองเพิ่นเอาปลากดมาปล่อยครับ เฮ็ดกระชังปล่อยอนุบาลไว้ก่อน เมื่อคืนนี่ใส่เบ็ดพูนทางพุ่นครับได้ปลาสองตัวสามตัวแม่น่ะหายไปตัวหนึ่ง
ปลาไหลครับปลาไหลมาใส่น้ำกันเด้อ
มันกระโดด มันโดดออกจากถังนี่ครับ
ได้อยากใส่เบ็ดมาหาโหลด
ใส่ใส่ใส่เอาเอาตักปลาปลาสองตัวนี่ปลาดุกครับ เอ้ยปลาดุกนาครับพี่น้อง
มันบ่พอ บ่พอกินก็มีสำรองอยู่นะ
อุ้ย <laughs> ปลาดุกกับปลาคอหน่อยนี่นี่เบิ่งเบิ่งปลาคอหน่อยปลาคอสีซ้ำนี่แหละครับ
ต้มยำมันต้อง ต้มยำมันต้องแซ่บ
มื้อนั้นก็ได้ปลาคอตัวซ้ำนี่เนาะบ่หยอง
ครับผม
ต้มยำบ่นี่
ต้มต้มยำครับ
ครับนี่ครับต้มยำไปกับสูตรดมเข้าไปนำครับเป็นสมุนไพร
ตอนแรกก็ว่า
ไทยบ้านเฮา
สิต้มปลาปลาดุกตัวเดียวก็ไปไปมาๆก็ โยนลง
หิวข้าวแล้วเด้บ่หยอง
สองแล้ว หิวก็อ่าเดี๋ยว
พอดีเลยบ่าวหยองเป็นพ่อครัวครับเฮ็ดกับข้าวครับเช้านี้
เดี๋ยวต้มมาให้กิน จะต้มมาหน่อยปะ
ฮะ
ต้มมาหน่อย
บ่
อืม เกือบมาหน่อยมีอยู่
กับช่วงนี้กับพี่น้องเพิ่นมาจากกรุงเทพหลายเนาะบ่าวหยองเนาะเพิ่นมากักตัวมาจากหลายจังหวัดครับ
ครับผม อ๋อได้แล้วหนึ่งเมนูว่ากัน
อ้าวได้หนึ่งเมนูสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผัดกะเพรา
เอากะเพราโรยหนาหน่อยจังหน่อย
โอ้บ่ผักชีโรยหน้าบ่
บ่บ่ บ่ได้ไปเก็บครับ
โอ้บ่าวหยองแล้วสิบสี่มื้อเฮาอยู่ทงนี่
โอ้หลอดใต้ครับ
รอดตายบ่
ครับผม
ให้แต่มีแต่ข้าวสารเนาะ
เขาฝึกความอดทนครับ
โอ้ใส่วิชาทหารเนาะ
ครับผมเป็นหลักสูตรหนึ่งของนโยบายของรัฐบาล
อืม <laughs> กักตัวต้องช่วยเหลือตัวเอง
ครับผมต้องต้องใส่วิชาทหารครับ
ใส่วิชาทหาร หาอาหารในป่าหาอาหารในทงหน้าครับพี่น้องนี่แหละครับ
วิธีการเอาตัวรอดในแต่ละมือเนี่ย เราเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้ คือต้องอันนี้เฮาผัดไปจักกระป๋องแล้ว
หนึ่งป๋อง
หนึ่งป๋องอีกมือมือคือ
อันนี้มืออื่น
มืออื้อ
ครับกินเวลาเดียวธรรมยุทธ์
กินเวลาเดียวครับต้องเฮ็ดให้ได้ครับ
เห็นอะไรคือธรรมยุทธ์
คือ อันนี้หนึ่งกระป๋องแล้วที่นี่ก็
ต่อวัน
ต่อวันอันนี้กินเดี๋ยวกิน สายๆเนาะเที่ยงให้มันแล้วเที่ยงแล้วกินแลงอีกเทื่อนึง
เก่าๆ คิดอะไรให้มันหลอดได้
โอ้ เอา
มือนี่ให้มันอยู่หลอดได้สองเขาก็มีแล้วครับ
โอ้เขามีแล้ว
หมอไฟฟ้าได้พี่น้อง
นี่ครับบอนรับบอนนอนอยู่ทงหน้าบ่าวหยองอู้หมอไฟฟ้าหุงด้วยหมอไฟฟ้าแต่ใส่เตาแก๊สหุง
หมอไฟฟ้า ครับ แม่น ไฟฟ้าบ่ถึง
ไฟฟ้ามาบ่ถึง
แต่ว่าปลั๊กกระป๋องมาถึงแล้ว
เออพัฒนาแล้วตัวนี้
เหลือเหลือแต่ปลาทูยังบ่หอน
เหลือแต่ปลาทูมาบ่ทันฮอด
ครับอาหารทะเลยังมาบ่หอน
โอเคครับอ่ะพี่น้อง
ผู้ใดก็เห็นใจผมก็ส่งมาให้แน่
อันนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ่าวหยองครับพี่น้อง
สุดยอดครับ
นี่แหละทึ่งครัวทึ่งเห็ดกินอยู่ในบนนอนนวลเดียวกัน
กับปฏิโควิดนี่ไปหาเด้อสาธุ
โอ้ย ช่วงนี้เดินทางไปไสมาไสลำบากครับพี่น้องโควิด
ครับ
ว่างๆก็เลยพักกันพูดครับทางพุ่นเฮ็ดไอ้นี่ เฮ็ดไอ้เฮ็ดเบ็ดครับฮะ
ว่าคุณแล้ววะ
มากินข้าวเลยมา
แมน
โอเคมา นี่ครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ่าวหยองครับผมนี่ อันนี้คือเบ็ดที่บ่ท่านได้ใส่อันนี้ครับ เดี๋ยวเฮาอันนั้นแต่ตัวตัวนี้ผมเฮ็ดแล้วนี่นั่งมัดมัดเบ็ดมัดใส่คันเรียบร้อยครับ ไว้ใส่มือแรงครับ เมื่อคืนได้สามโตแต่หลุดหายไปตัวหนึ่งจักผู้ใดหลัก สงสัยมันกระโดดออกจากถังครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาครับอ่ะเดี๋ยวกินข้าวในกันครับมีกะมี่นี่แหละครับผัดปลากระป๋องผัดกะเพราปลากระป๋องกับต้มปลานี่ต้มปลานาครับพี่น้อง ปลานาที่ปลาตาเวแล้ววันนี้สิคะจะไหนนะ
เม็ดคีนัว
เม็ดขี้นัว
นี่แหละ
มันคืออหย่างเม็ดขี้นัว
อ
มันคือืมีเม็ดดำๆโอ
ม ลองเสิร์ชเบิงเสิร์ชเบิง้
ยแม่นบ่น้องบ่ยองเอาพี่น้อง
เสิร์ชเบิงเด้อ
เดี๋ยว
ในกูเกิล
เดี๋ยวกินข้าวเช้าในกันครับ
อ่าครับพี่เข้าเข้า
ข้าวเช้านี่คือข้าวเที่ยง
อันนี้ก็ตายก่อน เขาเศร้า
ข้าวเช้าเที่ยง
เขาเศร้าเลย
บวกกันไปครับ คือเฮ็ดจั่งใดเอา
อืม อ่ะกินไป
ชีวิตให้รอดได้สิบสี่มื้อ
อย่าไปกินเบ็ดเด้อ
อย่ากินเบ็ดคือป้าเด้อ นี่พี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดบ่ได้ก็พูดแล้วครับยางเต็มสวนอยู่นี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 ่แม่ไก่ <laughs> ไก่บ่หยอง
อย่าอย่าเป่าไปหากินมัน
บ่ยากครับ สิบสี่มื้อผมบ่อดตายดอก
อืมนี่แหละครับ
โอ้ยางอยู่ทั้งพุ่นกับยางก็มีนั่นนั่นนั่นนะ เอามาหยองกินได้ละใส่ซ้อน
ขนมก็ไปกิน
มากินข้าว
โอ้โอ้เดี๋ยวขาหมาโอ้บอกกับบอกกันเถอะหมอ
พี่น้องมากินข้าวในกันครับผม
มามามาเดือด
อ่ะพี่น้องเอ้ยกินข้าวในกันครับผม ข้าวเช้าเที่ยงนะครับนี่
ครับผม
บ่แม่นข้าวเช้าเด้ข้าวเช้าเที่ยง
เดี๋ยวตักตอนไหนบ้าง
ตักตอนบ่เอาเอาตักตอนไว้
นี่คือตอน้
โอ ตอนปลาดุกเนี่ยนะ
วิดุก
ตอนปลาดุกได้ป่ะหยองโอ้
อืม
ยรสชาติเป็นจังได
กินร้อนสองกลาง
เดี๋ยวให้ซิมเบิ่ง
อ่าซิมซิมซิม
เอาเอาเอา เอาซิมเบิ่ง
ใช่ปะ
โอ้โหอ่ะพี่น้องอู้รสชาติ
แล้วคุณจะกินยังนี่
ฮะ
อุ้ย
เป็ดจะต่ำนะ
อันได้สอนอ่ะ
โอ้วันนี้สอบไปเสื่อมมาเลย
เอาโอเคครับพี่น้องมากินข้าวในกันครับผม
จานน้ำมาเฮ้ยน้องจานน้ำเด้อ
ครับผมอ่ะจะในคลิปนี้จบสำนี้กันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อืม อืม
แซ่บครับแซ่บหลาย
กันรักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อครับปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนครับ